อ่ะครับ มื้อนี้มาลงหนองครับ มื้อนี้ หนองเก่าครับ หนองเก่าครับ อันนี้มันบ้านหยัง คือตีจำชื่อบ้านบ่ได้
หนองแก้งหนองยาว
หนองแก้งหนองยาวครับ
หนองยาว
หนองแก้งหนองยาวแม่นบ่
แม่น
ตำบลใดนี่
ตำบล มันขึ้นพระพาคือขึ้นพระวัดบุรีบ่
หนองเก่าแล้วครับ น้ำสามครับพี่น้องครับ มื้อนี้บกแห้งครับ มื้อนี้เขาเจ้าสูบน้ำได้เขาครับ มื้อนี้ นี่ครับ อ่ะ รอลุ้นครับ สิมีปลาใหญ่ยังคือเก่าบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ มาเต็มหนองครับ หารคนละ 100 ครับมื้อนี้ ราคา 3,000 ครับ 4 มื้อครับพี่น้อง น้ำบกเรื่อยๆ ครับ อ่ะ รอลุ้นจังหวะแรกครับ โดนบ่โดนครับพี่น้องบาดนี้ อ่ะ มาหลายทีมงานครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ ปลาไหมก็มาครับ ทีมงานหอบแหตามหาฝันก็มาครับมื้อนี้ คือเก่าครับ ผู้นำทีมงานเซียนฤทธิ์ครับคุณ เสื้อแดงๆ นั่งอยู่พุ่น ตัวตึงครับ ตัวตึง เพิ่นเอาแหทีมากวาดเรียบเลยครับมื้อนี้ ปลาไหมกะ ปลาไหมกะ
เขาเลี้ยงเด้
ขึ้นแพแล้วครับ
มาไปเลยนี่ โอ้ย
ครับ สร้างครับ เตรียมตัวแล้วครับ สร้างมื้อนี้ สร้างเอาฟังมื้อนี้ครับ มื้อนี้ อ่ะ ตอนเราลุ้นจังหวะแรกครับ พร้อมกันคือเก่าครับมื้อนี้ บ่เอาเปรียบกันครับ มาลุ้นมาไว้กะถ่ากันคือเก่าครับมื้อนี้ เอาครับ ยืนขึ้นบาดนี่ พร้อมกันครับ ห่างแหบาดพี่น้อง รอลุ้นครับ บรรยากาศรอบหนองครับ เอาครับ จังหวะแรกมาแล้วบาดนี่ น้ำสามครับ น้ำสามครับ ใส่ยี่ตี ใส่ ใส่ นี่ โอ้ย จังหวะแรกก็เป็นจังซี่เนาะ เอ้า หลายคือเก่า หมานคือเก่าครับ หมานคือเก่า รอลุ้นครับ รอลุ้นครับ ปลาค่อใหญ่ไซโลมีคือเก่าบ่ครับพี่น้องมื้อนี้
แหแรกไหม
เอ้อ แหพื้นใดแหเจ้าบ่ เอาเบิ่งกันน่ะ ใส่ปลา
บ่ออกปานใด
โอ้ย เอาละ บ่ออกปานนี่ อ่ะ ผู้นำก้นกำลังมาก็มีพี่น้องครับ มาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง มารุ่นมาใหม่ก็เก็บร้อยคือเก่าครับพี่น้อง 4 มื้อครับมื้อนี้ ให้จุใจไปเลยครับ เอาครับ แหฟังก็เริ่มมา โอ้ พุ่นครับ ปลาดุกก็เริ่มมา
ฟัง ฟัง รอฟัง แต่ว่าสามผืนผมบ่มีหม่องไปเด้ สองผืนซะ
โอ้ เซียนช้างเฮ็ดละครับบาดนี้ ไปครับ ไปปลดปลาบาด
โอ้ บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยัง
<laughs>
ไปเลยทางไหนหมู่เฮา ทางไหน
เอา จักสิได้ถ่ายทำไมครับ ปลาก็กำลังเอาขึ้นมาพี่น้องบาด เส <laughs> ปลดปลาครับ ปลดปลาบาดนี้ เคลียร์พื้นที่กันครับ อ่ะ ปลดปลาแล้วครับพี่น้อง ปลดแล้วง่ายปะครับ เดี๋ยวสองหาครับ ครับ ปลากระแยงคือเก่าครับ ปลากระแยงมื้อนี้ เต็มที่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวมา พาเรือพาเต้ยครับ น้ำสามครับ น้ำสาม อ่ะ ขออนุญาตปลดปลาหน่อยนะครับพี่น้อง โอ้ แหใหม่ครับ ของใหม่มาเจิมหนองเลยนะครับบาดนี้ จากค่ายทีมงานหอบแหตามหาฝันครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาแหมาเจิมครับ รอลุ้นครับ รอลุ้น บรรยากาศรอบหนองครับ น้ำสามครับ น้ำสาม
มา มา มา
นะครับ เจิมแหให้เพิ่นกันนะครับ
ที่แค่จะบอก
นี่อยู่พุ่นได้แล้ว ปลากระแยงวะ
โอ้ยเหียบไปผู้หนาไง
อ่ะเติมแหไหมครับ อ้าวขึ้นมาครับแหไหมครับ นี่ตัวปลาแง่งครับ ใส่สวยครับปลาแง่งนี่ครับ
ในเรื่องใส่เจ้า
มาปวดเลยเจ้าบาท
นี่ร่างยังอยู่มันอยากเนาะ มันเรามีคน
บ่ได้ซื้อง่ายหรอกเจ้าบาทนี่
เฮ้ย
<laughs>
ญาติต้องมาถึง การกด เลย
นะครับผืนสองครับผืนสอง ผืนแรกมันก็ปลดมันก็แล้วพี่น้อง
จ้ะ แถวเนี่ย บาทสองบาทสาม บาทห้าบาทแรกเดียว คือบาทเดียวแหละ มือเลยนะ
ผืนสองครับปลดแล้วง่ายเพราะ3 เส้นเลยนี่ ครับ เบิ่งดูพี่น้อง บาทเดียวครับ เนี่ย3 เส้นครับพี่น้องโอ้หนัก
เขาขึ้นมา
นั่งไห้เลย
ประมาณนี้ไปอยู่เลย กัน เลย กันเราแค่เลยแวะมาหาเยอะแยะ แต่เราไปได้เลยตายแล้วบัดนี้ แล้วขึ้นไปหาเยอะแยะ ไปหาเรื่อง
นี่แหละครับแห3 เส้นครับ พี่น้องครับ ตึกขึ้นนี่แหละครับ ปลายังหลายคือเก่าครับ น้ำสามครับพี่น้อง เอ้อ หนอน โอ้ ปลาเน่าครับ ติดกับแมงวันจ๋อครับ หนองนี่เพิ่นว่า แม่นความเขาเจ้าอีหลีครับ คนละร้อยครับวันนี้ บ่มีการเสียเปรียบได้เปรียบครับพี่น้อง มันไผมันมันครับวันนี้ นี่แหละครับ บรรยากาศรอบหนองครับพี่น้อง ปลดลงก็แล้วครับ บางหันแห 2 เส้น 5 บัดนี้แห 3 เส้นครับพี่น้อง อ่ะ ก็รอชม EP ต่อไปครับพี่น้อง EP นี้จะบ่ยาวครับ EP ที่ 2 จะสิยาวจักหน่อยอยู่ครับพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตครับ สิปลดปลาต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิว่าให้ว่าบ่ปลดปลา มีแต่ถ่ายครับพี่น้อง